ลงข่าวได้หรือไม่นะครับ ทางคุณหมอท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่าทางศูนย์ใหญ่อนุญาต ให้เราแถลงข่าวได้แล้ว นะครับสถานการณ์โควิดในจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับที่ผมได้รับรายงานล่าสุดจากทางสาธารณสุขจังหวัด นะครับเรามีเคสเกิดขึ้น นะครับ แต่เคสนี้ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าและผ่านทางสื่อมวลชนนะฮะว่าเป็นเคสที่เราควบคุมไว้ ได้ นะครับคือผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้ไป ไปที่ไหน นะครับไม่ได้ไปพบปะมั่วสุมอะไรที่ไหน พอเราได้ข่าวเราก็สามารถควบคุมได้ และปัจจุบันนี้ผู้ป่วยก็ถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับรายละเอียดผมขออนุญาตให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้กรุณาชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบนะครับรวมทั้งคณะกรรมการด้วยครับเชิญครับ
ก็คือว่าของเรามีสองกลุ่มที่เป็นข่าวแล้วก็ที่น่าสนใจผมขออนุญาตนำเรียนกลุ่มแรกก่อนกลุ่มแรกนี้จะมี ผู้ชายอายุสามสิบปีนะครับเข้ามาประชุมเป็นตัวแทนขายปุ๋ยมาประชุม ตัวแทนในภาคีเครือข่ายหลายๆจังหวัดโดยใช้สถานที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจุดศูนย์กลางในการประชุมคณะกรรมการหรือว่าผู้แทนขายด้วยกันมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณสามสิบคนโดยเขาเข้ามาวันที่สามสิบมาพักที่ศรีวราเพสนะฮะแล้วก็คนนี้เขามีเชื้อแต่ว่าเขายังไม่ทราบตัวว่ามีเชื้อนะฮะก็ได้สอบถามแล้วก็ว่าเขาไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแถวทองหล่อกับเพื่อนแล้วก็แต่เขาก็ยังไม่มีอาการและไม่มีไม่รู้ตัวมาประชุมกับทีมงานเขาประมาณสามสิบคนโดยมาพักที่ศรีวราเพสแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดไปประชุมโดยใช้ห้องประชุมที่ เอส อาร์ นะฮะมีคนร่วมกันอยู่สามสิบคนแล้วก็สามสิบเอ็ดนี้มีการออกไปทานข้าวกับ ญาติพี่น้องกับเพื่อนที่อยู่เพชรบูรณ์ประมาณสิบแปดคนที่สัมผัสตรงนี้สิบแปดคนเราควบคุมไว้หมดแล้วแล้วก็ตรวจหมดแล้วไม่เจอเชื้อนะฮะในกลุ่มของเขาเองสามสิบคนเราสอบถามแล้วเป็นคน พื้นที่อื่นๆต่างๆเยอะต่างๆตามได้ยี่สิบห้าคนแต่ในจำนวนนั้นตรวจเชื้อเจอสองคนแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นในกลุ่มคลัสเตอร์นี้ ทั้งสามคนที่ positive นี้ก็แล้วก็ตอนนี้ได้รับการตรวจแล้วไม่พบเชื้อแล้วก็ได้สั่งควบคุมตัวแล้วนะฮะก็คือมีการกักบริเวณแล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังไม่มีการแพร่สู่คนเพชรบูรณ์แต่ใช้พื้นที่เพชรบูรณ์เป็นแหล่งติดเชื้อไปสู่คนอื่นๆซึ่งเป็นคนกลุ่มนั้นได้ไป รับการรักษาที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพกันหมดแล้วนะฮะก็ได้แจ้งไทม์ไลน์ไปแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามสิบคนเนี่ยรู้ตัวแล้วกำลังตามอยู่ยังตามไม่เจออยู่ห้าคนแต่ก็เพื่อนกันเองเขาก็คงแจ้งกันแล้วแล้วให้มีการเฝ้าระวังกันนะครับสรุปคลัสเตอร์นี้คนเพชรบูรณ์ยังไม่ติดแล้วก็ได้ควบคุมพื้นที่ไว้หมดแล้วแล้วก็ควบคุมผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดไว้หมดแล้วแล้วก็ได้ตรวจเบื้องต้นแล้วไม่พบเชื้อในกลุ่มนี้ ก็ มีเวลาควบคุมต่อไปอีกถึงสิบสี่วันนะก็จะรอผลในรอบสิบสี่วันอีกรอบหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนที่พัทยารวมกับเพื่อนคนเพชรบูรณ์แปดรวมกับเขาเองเป็นแปดคนมีคนพิษณุโลกหนึ่งคนรวมเป็นเก้าคนไปวันที่หนึ่งเมษายนนะครับพอไปถึงสักบ่ายๆก็มีเพื่อนสามคนมาจากกรุงเทพซึ่งกลุ่มนี้เป็นทำงานอยู่สถานบริการที่ทองหล่อมาสามคนคาดว่าหนึ่งในสามนี้มีเชื้อมานะครับแล้วก็มาเล่นด้วยกันกินอยู่ด้วยกันจนกระทั่ง วันที่สองก็ได้เดินทางกลับมาระหว่างทางแวะปั๊มที่ลพบุรีแล้วก็มาที่ร้านตองอูที่ลพบุรีจากนั้นก็เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็มาแวะที่ร้านหมูกระทะสแกงงาม ตำบลบ้านโตกนะครับทานข้าวร่วมกันแล้วก็เข้าพักที่บริเวณหน้าค่ายสองหลังก็จะแยกกันพักอยู่แต่ว่ากลุ่มเดียวกันยังไม่ได้ไปสัมผัสคนอื่นมากก็จะมีที่ร้านหมูกระทะตอนนี้เจ้าที่เราลงไปให้ความรู้แล้วก็สังเกตอาการผู้ที่ให้บริการตรงนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าติดเชื้อนะครับจนกระทั่งวันที่สามก็ยังพักอยู่ที่หน้าค่ายอยู่แล้วมีการเดินทางไปที่ กัสโซป่าแดงนะฮะแล้วก็มีการสั่งดื่มแต่ไปในกลุ่มเพื่อนเดียวกันก็ไม่ได้ไปกลุ่มไปสัมผัสกลุ่มอื่นมีแค่พนักงานบริการที่มาให้บริการด้านอาหาร นะครับแล้วก็พอวันที่สามนี่แหละถึงแจ้งว่ากลุ่มเพื่อนที่สามคนจากกรุงเทพมาเจอที่พัทยานั้นนะมีคนติดเชื้อตนเองถึงได้เฝ้าระวังแล้วก็ไปขอตรวจซึ่งใน นี้ก็ตรวจแล้วก็พบว่า มีเชื้อรายงานผลเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของเขาแปดคนทั้งหมดก็ได้รับการตรวจเชื้อเพิ่มเติมแล้วก็มีเฉพาะตัวเขาเองที่ positive คนอื่นที่เหลือเจ็ดคนนี้ยังไม่มีเชื้อแต่ก็ได้ให้มีการกักบริเวณควบคุมบริเวณ ชัดเจนแล้วนะครับก็ในส่วนร้านค้าไม่ว่าจะเป็น หมูกระทะสแกงงามแล้วก็ร้านกัสโซป่าแดงนี้ก็ได้ไปทำความเข้าใจกับร้านค้าแล้วก็สังเกตอาการพนักงานอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือสองกลุ่มใหญ่ที่พูดถึงนะครับก็ถือว่าอยู่ในการดูแลของทางสาธารณสุขคาดว่ายังไม่มีการแพร่เชื้อเพิ่มเติมครับ